ครับพี่น้องก็คงจะเข้าที่นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านมาร่วมนะครับในพิธีในวันนี้นะครับช่วงนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับประธานในพิธีนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับทางฝ่ายสงฆ์นะครับดำเนินพิธีการต่อเลยนะครับ ที่รถหยดน้ำตา ไม่เห็นฟื้นคืนกายาดังตั้งใจ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มีรายชื่อไปวางท่าไตรบางสกุล นั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องที่มาร่วมในวันนี้ทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับนายกงคำผง สจศรีสะเกษ เขตสองครับ อันดับสองก็ขอเรียนเชิญนะครับ นางไพรินบัวงามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเหลาสุขเกษม อันดับสามร้อยตำรวจเอกนะครับนิคมนันเจริญสพอวังหิน อันดับสี่นายชำนาญจันทรา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเพชร ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ครับก็ขอกราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าอีกสี่รูปนะครับ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดนี้ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ถ้ามันโลกยืงก่อนเอ้ยเวียมันตี เกิดหมู่จากเมงเบอร์มันจากก็ต้องชื่อว่าต้องงับ กอดโมคลูนยืงเปรียบปันชนังใด ต้องแบกต้องบัก มันเมียเนียกอีนาจริงจัก หนึ่งเนาบ้าน แต่ก่อนเอา ก่อนเอากับพ่อเมียนเตียนเอา ก็บ้านสร้าง ปันเวลียขันเอา โมดัลข้างนาโก ชีวิตเอาเคย แต่ต้องส น จะเจงปีโกนข้างโซนเต้า ข้างเฮยนา เบอมัดปีเอาเต้าอังกล นา โกนปรสไรอ้อยจือเปียกเอาท่า อ้อยจือเปียกเอาประดามเนโกน เอา โกนเอาเอ้ยบ้านแต่คลูนข้างเทียงเท เอาเคยแต่มันรวง บาสันเทาแจเงือบดาบดูลดัง โอยยัวศพเอาเนื้ออาปอง ต่อดอตุราธโนรเต้า กำเธอบนเอาอยู่กลางข้างเลยโก โอ้ยกลุ่นยืนกำสะดาดกราเกิดบ้านมันปัน กี เนียกหน้ากระบเอารับแม่ สันทาบองข้างทา ปะโอ บสันทาเอาเจดับ โซน อ้อยเนื้อมบางเนื้อมปะโอน เกิดรัวสี สร้างความดีเนื้อโกนเอา โกนเอา เออ เออ โอ้ยโอ้ยจื้อจำเปียกเอาประดำขังอยู่ ตุก ว่าสันถ้าดอดเอาไอ้ตุกเน่าได้ โกนเอาไหน กำเกิดอะไรเอาอยู่กลางข้างเลยโกน เบอร์มัดปีเอาเต้า เนา นาง โกน รมิลบางเมื่อ ปะโอนกำอ้อยจอลคเนีย เนโกน เอา โอ้ยจืดจำเปียกเอาประดำเอาคืนแต่มันเนา ชีวิตเอาเคยแต่จ้าเต่า เอาคืนแต่มันหนาวข้างแต่ โกน ชีวิตเอาเคย แต่ต่างโซน จ่าเจงปีโกนโซนเต้า ว่าเฮยไหน ว่าเฮยไหน โอ้ โอ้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 ยโกนเอา เออ
ลาแล้วลาเลยต่อไปไม่เห็นหน้าท่านอีกแล้ว คงเหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีๆ ที่พ่อเชยใจสว่าง ได้ทำไว้คุณงามความดีให้ลูกหลานได้จดจำและพวกเราจดจำชื่อท่านตลอดกาล
เลีย เฮยเลียเฮย เลีย โตชงายเฮย เลียงเวียงลบเฮย เลียภูมิเลียสรก เลียปรึก ไพร เลียเนียดปรอสไร เตียงปโอนบาง กสาเดิง อานิจจารูปเอ่ย โดยกวนอง สูนสา รูปนิ่ง เอ็ดเมียนเฮยคลำ มีอินเดงยวกเอาไว้เจีย ที่ปึง กายนี้สะดกสะดัง โดยกวน เชอ เลียบางโปร บางสไรปโอน เลียโกนเจ้า เม เอ้ยตา สับอ่อ ลายเดือ ไกรโลกขยมคงเดลบานทวือ ขอจะกวงเต้าลือ เนียกเตียงลาย เลีย เฮยเลียเฮย เลียงเคยมุก เลีย ภูมิสรก เลียเตอชะงาย เลียเงียเตียงไผ่พา เตียงลาย เอาเลียเตอชงาย เลียงเคยมุกเฮย
พิจารณาผ้าไตรขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ในวันนี้ทุกท่านนะครับที่มาร่วม ในงานชาปนกิจนะครับของคุณพ่อเชยเรานะครับ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ในใจนะครับพร้อมกับประธานในพิธีนะครับ กับพระโอกาสนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับวางดอกไม้จันทร์นะครับเป็นลำดับขั้นตอนต่อไป นะครับก็คงจะขอเรียนเชิญพี่น้องเรานะครับ วางดอกไม้จันทร์นะครับซึ่งมาวันนี้พี่น้องมางานศพนะครับท่านพี่น้องได้อะไร นะครับได้วางดอกไม้จันทร์นะครับได้ระลึกถึง ส่งดวงวิญญาณนะครับของคุณพ่อเรานะครับไปสู่สุคติสุขนะครับ พี่น้องนะครับขึ้นไปวางนะครับออกสองข้างนะครับทางเจ้าภาพนะครับวันนี้ก็มีของ ที่ระลึกนะครับมอบให้กับพี่น้องผู้ที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับประธานในพิธีอีกครั้งนะครับที่ท่านได้มาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น นางสาว ภาวนานะครับ โสภาลี